พกอะไรในเป๋ามามหาลัยจุฬา อ่ะอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ฝันค่ะ
ชื่อขวัญเรียนคณะอะไรครับ
เรียนบาแลกค่ะ
บาแลกคืออะไรอ่ะ
อักษร language and culture
อ๋อก็คือเรียนเกี่ยวกับอักษรแล้วก็การพูดการสื่อสารอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้คือรายการพกอะไรในเป๋า EP เด็กจุฬา
โอเค
<laughs> ขอดูหน่อยว่าฝันเนี่ยพกอะไรมาเรียนนะได้ไหม
ได้ค่ะ
สะดวกนะอ่ะขอดูหน่อยครับ
ได้ค่ะได้
โหหนักนะเนี่ยนี่น่าจะเด็กเรียนมากเลยนะหนักโคตรอันนี้คือกระเป๋าอะไรเอ่ย
กระเป๋าเป็น tote bag จาก Typo ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่เป็น pencil case แล้วก็มีพวกลิปสติกอะไรแบบนี้มาด้วยได้เปิดเลยค่ะ
ขออนุญาตเปิดนะโอเค
เปิดได้เลย
เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเนาะ
ค่ะกับ
อ๋อแล้วก็กระเป๋าการเรียนด้วยนะอันนี้โน้ตบุ๊กเนาะของทุกอย่างเราดูเป็นเซตเดียวกันหมดเลยนะเราดูเป็นคนแบบชอบสีสันเหรอ
ดินสอ ใช่ ที่จริงหนูมีกระเป๋าที่เป็นเซตเดียวกันด้วย แต่ว่าหนูเขินเพราะว่า <laughs> มันดูเหมือนเด็กอะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยนี่ก็น่ารักดีนะอันนี้มันดูเป็นแบบทุกอย่างไปด้วยกันหมดเลยนะดูไทโปหรือแม้แต่ของพวกนี้มันจะดูเป็นฮาวายฮาวายทะเลทะเลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แว่นตา
แว่นตาแต่ลืมแว่นตา
อ๋อ <laughs> อ้าวแล้วนี้อะไร
deodorant <laughs> เผื่อเราเหม็นไงเผื่อเราเหม็น
อ๋ออันนี้ไม่ใช่น้ำหอม
ไม่ใช่เป็น deodorant
เป็นแบบทารักนะ
ใช่ใช่ใช่
ปกติเราจะทาตอนไหนเนี่ยมามหาลัยต้องทาด้วยเหรอ
แบบพอหนูขึ้นวินกลับบ้านหรือว่าแบบมาโรงเรียนก็ขึ้นวินเหมือนกันก็เลยบางทีรู้สึกแบบอาจจะ fresh ใช่
อ๋อเกรงใจวิน อันนี้ห่วงใยวินด้วยอ่ะแต่เวลานั่งวินลมมันตีไปหลังนะน่าจะเป็นคันหลังมากกว่ากูว่าหนักไอ้นี่แหละ <laughs> อันนี้หนักสุดที่หนักๆก็คือหนักน้ำนะถือว่าพร้อมหมดนะไม่ว่าจะเป็นแบบอยู่น้ำก็มีทั้งน้ำดื่มวินมอไซค์ก็ไม่ต้องห่วงนะแว่นตาก็มีกล่องนะแต่ไม่มีแว่น
ครับ
โอเคอ้าวชื่ออะไรครับ
ชื่อเกมครับ
แล้วเคยเกมไหม
ไม่เคย
อ๋อมีแฟนยัง
ยังครับ
แจกช่องทางติดตามตัวเองหน่อย
IG WEERAPHATLOH ครับ
เราเพิ่งกินช็อกโกแลตมาเหรอ
ใช่
แม่งมีช็อกโกแลตติดแต่ฟันเลยสัสอันนี้เราเรียนคณะอะไรครับอะไร
<laughs> วิศวะอุตสาหการ
คืออะไรอ่ะ
เป็นวิศวะที่เกี่ยวกับการจัดการระบบภายในโรงงาน
อันนี้ชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋าเราอยากรู้ว่าเกมเนี่ยพกอะไรมาในกระเป๋าขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
โอเคเอ้านี่เด็กวิศวะมึงพกเจลแอลกอฮอล์มาเป็นขวดเลยเอามาทำอะไร
เอามาล้างมือครับ
ล้างมือมันต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เพื่อนชอบยืม
อ๋ออันนี้เป็นตัวแทนเพื่อนๆโอ้ดีมากเลยอ้าวอันนี้
อันนี้สายชาร์จเมาส์ปากกา
วิศวะต้องใช้เมาส์ปากกาด้วยเหรอ
คือผมไม่ได้พก iPad อะครับ
แล้วใช้เมาส์ปากกากับโน้ตบุ๊กเหรอ
โน้ตบุ๊กครับ
แล้วนี่อะไร
อันนี้ก็เป็นกล่องดินสอครับ
ดินสอเป็นอุปกรณ์เขียนปกตินี่แหละดีนะดีนะ
อันนี้กุญแจบ้านกุญแจรถครับ
กุญแจบ้านกับกุญแจรถนะแล้วขับกระบะ
ประมาณนั้นครับ
เฮ้ยเท่นะพอพูดวิศวะมันดูแบบว่าทำงานแบบ อะไรที่แบบลุยๆอ่ะแล้วก็ขับกระบะมันก็แบบว่าเห็นชัดดีนะส่วนนี้ก็นี่ เด็กจุฬาไม่ทิ้งลายนะทุกกระเป๋าต้องมีใบเสร็จดูซิฟุตลองชีสทัฟเฟิลนะไม่มีเบียร์
ใบเสร็จใบเลย
ไม่ใช่สายดื่มเบียร์นะ
ไม่ได้สายดื่มเบียร์ครับ
เราแบบดื่มไหมเราไม่ดื่มอะไรเลยสูบบุหรี่ไหม
ไม่ดื่มครับ ไม่สูบครับ
ไม่จริงใช่ไหมที่แบบว่าเด็กวิศวะมันต้องแบบสูบบุหรี่กินเหล้าอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้จริงขนาดนั้นครับ
สมมติตรงเนี้ย1 2 3 4 5 5 คนกินเหล้าไปแล้วกี่คน
กินเหล้าไปแล้วสี่ สี่
<laughs> ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นหลิวค่ะ
คณะอะไรครับ
คณะสัตวแพทย์ค่ะ
คณะสัตวแพทย์วันนี้เราเป็นตัวแทนของเด็กคณะสัตวแพทย์
ได้ค่ะ
ชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋า
พกอะไรในเป๋าค่ะ
เราจะมาดูว่า
อ่า
เด็กที่เรียนสัตวแพทย์พกอะไรในกระเป๋าขอดูได้ไหมโอเค
โอเคค่ะได้
อันนี้อย่างแรกคืออะไรก่อน
อันนี้คือรางวัลได้มาจากเจเน็ตแฟร์ค่ะใช่
อ๋อเราไปทำอะไรถึงได้รางวัล
มีกิจกรรมสนุกสนุกให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วนี่เป็นกิจกรรมอะไรเราต้องแบบไปผ่ากระต่ายให้ดูหรือเปล่า
เป็น อันนี้ แค่ลงทะเบียนเลยค่ะแล้วก็ random มาได้ใช่
ลงทะเบียนก็ได้แล้ว อ๋อ ก็ดูเหมาะกับเรานะเพราะว่าเราแบบเรียนสัตวแพทย์แล้วก็ได้ตุ๊กตาเป็นสัตว์ไงอ่ะอันนี้โยกออกมาก่อนฟืบเอ้ยหนักนะหนักนะ
อ่า หนักมาก หนักมาก
รวมๆน่าจะหนักพอๆกับตัวเราเลยอุ้ยโอ้โหอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อุปกรณ์รักษาสัตว์หรือเปล่า
ค่ะ อุปกรณ์ อุปกรณ์เครื่องสำอางค่ะ
เครื่องสำอางแต่ปกติคืออันเนี้ยเราสัมภาษณ์มาไม่มีใครใช้ถุงพลาสติกแบบนี้ <laughs> ทำไมมันเป็นถุงพลาสติกมันไม่ใช่กระเป๋าอ่ะ
คือแต่ก่อนเป็นกระเป๋าค่ะ แล้วทีนี้กระเป๋าหนักมาก ก็เลยเหมือนแบบย้ายเป็นถุงพลาสติก
อ๋อพยายามให้มันเบาอ๋อ
แบบมันเบาลงใช่
เนี่ยอันนี้อะไร
อันนี้เป็นมียาแก้ปวดหัวค่ะ ใช
อ๋อเดี๋ยวดูซิ
่
ยาแก้ปวดหัวโอ้
แล้วก็พลาสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
มันเรียนเครียดมาก
<laughs> ใช่ค่ะ
เครียดมากจนปวดหัวเลย
อาจจะมีปวดหัวบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ามีคลาสแบบผ่าอะไรเงี้ยกลิ่นแรงใช่
อ๋อ คือเราผ่าตัวอะไรมาบ้าง
ล่าสุดเป็นแมวค่ะ
แล้วเขาเอาแมวมาจากไหนอ่ะ
เป็นแมวที่แบบเสียชีวิตแล้ว แล้วเจ้าของบริจาคให้กับทางโรงพยาบาล
อ๋อแล้วก็เอามาฟรีซไว้แรกๆเราเจอเรารู้สึกยังไง
เขาให้ปรับตัวก่อนจากแบบหนูก่อนแล้วค่อยมาเป็นสุนัขแล้วค่อยเป็นแมวใช่
อ๋อค่อยๆใหญ่อ่ะอันนี้ล่ะนี่
อันนี้ก็จะเป็น
กระเป๋า
ก็
อันนี้เป็นกระเป๋าชุดเครื่องเขียนนะ
กันเลอะด้วยค่ะแบบทำความสะอาดได้
ถ้ามีเลือดมีอะไรก็
ถูกค่ะถูกถูก
อันนี้อะไรอันนี้อะไรวะ
อันนี้จะเป็นถุงสำหรับเสื้อกันหนาวค่ะกันเลอะอีกแล้ว
อ๋อมันอาจจะมีบางอย่างที่เลอะเลือดแล้วอยู่ในนี้ใช่ไหมแล้ว
ถูกค่ะเพราะปกติเป็นมีถุงเสื้อแลบด้วยค่ะใช่
โอเคอันนี้คือแตกต่างจากกระเป๋าอื่นเลยนะคือต้องพะวงเกี่ยวกับเรื่องมีเลอะมีเลือดเลอะด้วยนะและอันนี้ล่ะอันนี้อะไร
ใช่ อันนี้อ๋อถุงมือ
ถุงมืออ๋อ
ไว้ผ่าค่ะใช่
เฮ้ยเจ๋งดีอ่ะไม่เคยเจอแบบกระเป๋าไหนที่มีแบบถุงแบบนี้เยอะๆอ่ะสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อภาคินครับ
เรียนคณะอะไรครับ
เรียนครุครับ
คือจบไปต้องเป็นครูเท่านั้นไหมคณะนี้เราคิดว่าจบไปเป็นอะไร
ส่วนตัวผมอยากเป็นครู
โอ้สุดยอดสุดยอดเพราะอะไรถึงอยากเป็นครูครับ
ย่าผมอ่ะเขาเคยเป็นครูแต่ว่าเขาเสียไปแล้วที่บ้านอ่ะไม่มีใครทำอาชีพครูเลยผมว่าผมอยากสืบทอดแล้วก็เคยมีไอเดียอยู่ตอนประถมว่าอยากเป็นครูอยู่แล้วก็เลยอยากเป็นครูครับ
เจ๋งมากเจ๋งมากเพราะว่าจริงๆคนที่แบบตั้งเป้าที่จะเป็นครูจริงๆมีน้อยเนาะแล้วการที่จะส่งต่อความรู้ให้คนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบจำเป็นต่อประเทศนะภาคินสุดยอดจริงแต่นี่คือรายการพกอะไรในเป๋าจะอยากรู้หน่อยว่าภาคินเนี่ยพกอะไรมาเรียนมันถึงเยอะขนาดนี้เก็ตดูแบบ
อ๋อ กระเป๋าไม่แค่ใบใหญ่ครับ
อ่ะงั้นขอดูหน่อยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
สเปรย์เอาไว้ฉีดแบบดับกลิ่นตัว
อ๋อนี่เอาไว้ฉีดดับกลิ่นตัว
พวกอุปกรณ์เครื่องเขียนนิดหน่อยครับไม่ได้เอามาหมด
นี่ อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคณะคารุเนี่ยคือยังต้องมีการเขียนไหมยังต้องมีการแบบ
มีเขียนทุกคณะนะครับ
อ๋อลงกระดาษอะไรเงี้ยนะไม่ได้แบบว่าเรียนใส่ iPad อะไร 100% ขนาดนั้นใช่ไหม
มีใช่ครับ
อันนี้ iPad นะ น่าจะเป็นสายเดียวกันสายแบบดูอนิเมะมังงะนะส่วนนี้ก็ใบเสร็จซื้ออะไรมาเนี่ยเบียร์บัตรไวเซอร์แดง
เฮ้ยยังอยู่
คารุนะ
น่าจะถั่วบัตร
ถุงทนทานน้ำแข็งยูนิตโอเคก็คือแดกเบียร์แหละนะ สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อออร์แกนค่ะ
ตอนนี้เรียนปีอะไรแล้วครับ
ปีหนึ่งค่ะ
เรียนคณะอะไร
อยู่รัฐศาสตร์ค่ะแบบว่าการเมือง
การเมืองการกฎหมาย พกอะไรในเป๋าวันนี้จะมาดูว่าเด็กรัฐศาสตร์เนี่ยพกอะไรมาในกระเป๋าเราเป็นตัวแทนเด็กรัฐศาสตร์เลยนะ
โอ้
ขอดูหน่อยว่าในนี้มีอะไรบ้างทาดาอันนี้คือกระเป๋าตังค์เนาะกระเป๋าตังค์ขออนุญาตนะครับอันนี้นี่คืออะไรเอ่ย
อ๋อใบเซียมซี
ใบเซียมซีอ๋อเดี๋ยวนี้ต้องเป็นเด็กสายมูใช่ไหมรัฐศาสตร์ก็ต้องแบบพึ่งเซียมซีด้วย
มันแบบความหมายดีก็เลยเก็บเอาไว้
คณะที่เราเรียนเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ตรรกะนะทำไมเราแบบเชื่อสายมูด้วย
ชอบดูดวงมากๆแบบมากๆเลย
คิดว่าเรียนจบไปแล้วจะไปทำแนวไหน
ไม่อยากทำงานตรงสาย
ไม่อยากทำงานตรงสายแล้วเข้ามาทำไมเนี่ยเอาทำไมไม่อยากทำตรงสายอ่ะ
รู้สึกว่าแบบมันเครียดอะแล้วก็แบบอยู่ในองค์กรรู้สึกว่าอยู่ไม่ไหวไม่อยากทำงานออฟฟิศมากๆยังไม่จบอาทิตย์แรกเลยค่ะยังไม่จบอาทิตย์แรกเลยค่ะ
อันนี้เปิดเทอมมากี่เดือนแล้วเนี่ย ยังไม่จบอาทิตย์แรกยังไม่ทำงานตรงสายแล้ว ชื่ออะไรครับ
ชื่อวาวา
ชื่อวาวานะโอเคเรียนอยู่คณะ
สถาปัตย์
นะถาปัตย์นะซึ่งในถาปัตย์ก็คือมีแต่ถาปัตย์เลยไม่ได้มีแบบ interior หรือนิเทศศิลป์อะไรเงี้ย
มีแยกค่ะ
อันนี้คือชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋าเราอยากรู้ว่าเด็กจุฬาพกอะไรมาในกระเป๋าจะขอดูหน่อยได้ไหม
ได้
อันนี้ กระเป๋าตังค์นะขอแบบเปิดโฉบๆได้ไหมอันนี้กังนำคลินิกนะเข้าได้นะกังนำคลินิก <laughs> นี่หมากฝรั่งนะอุ้ยเหลือเม็ดนึงอ่ะ โอ้ยจริงเหรอให้เหรออุ้ยพูดเองนะ <laughs> อันนี้ผ้าอนามัยนะ หลายๆคนก็ต้องพกมานะใช่ไหมเป็นเหตุฉุกเฉินอันนี้เป็นน้ำเปล่านะยี่ห้อเบนซ์เลยเราขับเบนซ์เหรอ
ค่ะ
โอ้นะนี่คือ
อ๋อปากกา
อันนี้คือเหมือนปิกมาอะไรงั้นปะ
ปากกาหัวผู้กัน
ยังเป็นหนึ่งอันที่เป็นอุปกรณ์การเรียนที่ใกล้เคียงกับถาปัตย์นะแต่เดี๋ยวนี้เขาเขียนกันในคอมปะ
ใช่
ไหมอันนี้อะไร
สเปรย์น้องสาว
สเปรย์น้องสาวโอ้เหรอแล้วมันช่วยให้อะไรอ่ะ
เรื่องกลิ่น แล้วก็มีรสชาติด้วย
จริงเหรอโหเราจำเป็นต้อง
ลองชิมได้เหรอคะ
จริงเหรอไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะคือมันฉีดเข้าปากได้เลยปะหรือมันต้องฉีดตรงนี้
ฉีดตรงมือแล้วเลียเอา
เออว่ะอันรสชาติมันเหมือนแบบโดนัทหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะอันนั้นคือแฟนเราหรือเปล่า อ๋ออร่อยไหม
อร่อยครับ
<laughs> ชอบเคยแบบว่ามีรสชาติอื่นอีกไหม
มันมีขายพี่แต่มันซื้อมาแค่อันเดียว
เราเซอร์ไพรส์ไหมแบบกินไปแว็บแรกอะแบบเฮ้ยทำไมมันเหมือนกิน Krispy Kreme เลยอะอะไร
อ๋อก็คุ้นๆ
เจ๋งดีนะอันนี้พกอะไรในเป๋านะครับขอดูหน่อยว่าใน
คอมพิวเตอร์ครับเอาไว้ทำงาน
อันนี้อุปกรณ์การเรียนของแท้แล้วกระเป๋าแต่ละคนนี่ยิ่งมหาลัยยิ่งทำให้เห็นชัดนะว่าแต่ละคนมันมีสไตล์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ต้องพกเมาส์มาเรียนเลย
เพราะว่าแบบเวลาเราพวกทำงาน 3D หรือแบบทำงานที่ใช้คอมพิวเตอร์มันต้องการความ precise ในการทำงาน
ก็ดีกว่าพกทีสไลด์อะกูว่า iPad นี่คือเอาไว้เรียนอะไรอ่ะ
อ๋อเอาไว้ research งานแล้วก็เขียนสเก็ตแบบลวกๆอะไรประมาณนี้
นะไม่ต้องแบบเป็นสมุดเปลืองกระดาษแล้วนะในนี้มันก็ save แล้วก็ลบได้เนาะอันนี้ก็คือโน้ตบุ๊กเลย
ส่วนใหญ่เอาไว้ทำงานขึ้น 3D เขียนพวก map plan อะไรมานี้ครับ
ข้างหน้ามีอะไร
มันต้องเปิดซิปตรงนี้ก็จะมีกระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์
ก็มีมันต้องมีกุญแจบ้านแต่มันหายไปไหนไม่รู้
กุญแจบ้านหาย จะกลับบ้านไงอ่ะสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะชื่อพีชค่ะ
เราเรียนคณะอะไร
อักษรอินเตอร์ค่ะ
อักษรอินเตอร์แต่นี้ชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋า คืออยากรู้ว่าคนที่เรียนคณะอักษรเนี่ยพกอะไรมาเรียนสะดวกให้ดูไหมในกระเป๋า <laughs> ก็คือส่วนใหญ่ทุกอย่างจบใน iPad นะ แล้วนี้อันนี้อะไร
อ๋ออันนี้ป้ายฝึกงาน
อ๋อป้ายอ๋อเราฝึกงาน
ลืมเอาออก
ปี4เราฝึกงานแล้วเราฝึกงานปีอะไร
ตอนปี2กับปี3
คือเราลืมเอาออกมาปีนึงแล้ว
ไม่เพิ่งจบแบบขึ้นปี4ค่ะปี3ขึ้น
อ๋ออันนี้มันเพิ่งเปิดเทอมโอเค อันนี้อะไร
น้ำยาหยอดตา
แล้วหยอดตานะอ๋อเพราะเราใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมอันนี้ตาซ้ายนี่ตาขวา พีทมึงรอจ้วงอย่างเดียวเลย
มาแล้วเหี้ยพี่พอ
อันนี้ตาที่3ตาที่3
อมเทพสามตาเรามาเดินใจ
สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะชื่อยูมิค่ะ
ยูมินะยูมิเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นหรือเปล่า
เป็นค่ะ
อ๋อเหรอพ่อหรือแม่เป็นญี่ปุ่น
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อญี่ปุ่นชื่อหรือแบบรูปลักษณ์แล้วก็ดูเป็นญี่ปุ่นนะเรียนคณะอะไรครับ
เรียนวิทยาศาสตร์ภาคอินเตอร์
เพิ่งสังเกตฟันเราติดอะไร
อ๋อติด Tooth Gems ค่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะมันคือแฟชั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โชว์กล้องที อันนี้นิดนึงเท่เท่สวยสวยเป็นแบบเพชรตรงนี้ แต่นี้คือชื่อรายการว่าพกไรในเป๋า
อ๋ออ้าว
ไม่ ก็อยากรู้ก่อนไงว่าเราเป็นใครอะไรไงจะได้เข้าใจก่อนว่าแบบอ้าวเด็กวิทย์ในกระเป๋ามันก็น่าจะมีแบบอะไรอ่ะบิ๊กเกอร์เหรอกูไม่รู้อ่ะเด็กวิทย์เขาต้องพกอะไรวะอ้าวขอดูหน่อยได้ไหมครับว่าในกระเป๋าของยูมิพกอะไรอ่ะขออนุญาตครับอันนี้อ๋อนี่คือที่หนีบผม
อันนี้ร้านหนู
เอาแจกร้านเลยแจกร้านเลย
ร้าน One Order and I Go Home ค่ะ
ก็คือเราขายเป็นแบบว่างานเสริม
ใช่ค่ะเป็นงานเสริม
เราก็แปะอันนี้เองแล้วพอเหลือๆปุ๊บเราก็เอามาแปะฟันต่อ
ใช่ค่ะ
คือเป็นวัสดุเดียวกันเลย
อันนี้เพชรมันหลุดแค่อันเดียวของกิฟก็เลยเอามาแปะแต่ถ้าหลุดหลายอันหนูก็เต็มฟัน
อ๋อคือปีก่อนๆก็คือแบบว่าเต็มเลยอันนี้คือ iPad เดี๋ยวนี้ทุกอย่างคือเรียนผ่านในนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ครูก็ส่งมาเป็นสไลด์
ใช่
ก็คือครูเขาสไลด์ส่งมาให้อย่างนี้เลย
ใช่เราก็รับ
อ๋อดีแบบนี้ชอบกูชอบต่อมานี่เป็นแบบ
หูฟัง
หูฟังแบบ Y2K หน่อยส่วนนี้เป็น
พวกเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเดี๋ยวนะขอดูกระจกแป๊บนึงอันนี้กระจกตรงล่างมันอยู่ไหน
มันแตกค่ะ
อ๋อมันแตกนะ
เจ๋
งดีนะดูเป็นแบบใช้อะไรที่มันแบบคุ้มค่าแปะตรงกิฟต์หนีบตรงนี้แล้วมันเหลือๆเอาไปแปะฟันอะไรเงี้ยอันนี้แบบหักครึ่งนึงก็ยังใช้ได้ ถุงซิปล็อกอีกแล้วแล้วนี่ทำไมเรามีหูฟังทั้ง2แบบอ่ะ3แบบนี้นี่หว่า
ใช่บางทีเปลี่ยนลุค
อ๋อนี่มันคือแฟชั่นมันก็แล้วแต่ลุคตอนนี้แบบอยากแบบใหญ่ๆแล้วบางทีอยากมีสายบางทีไม่อยากมีสายนะ ส่วนนี้เป็นกระเป๋าตังค์เนาะ
เป็นการ
สีน่ารักส่วนนี้ก็กระเป๋าตังค์อ๋ออันนั้นกระเป๋าบัตรนี่กระเป๋าตังค์แยกกันมีประโยชน์ทุกอย่างแต่ว่า อุปกรณ์การเรียนมีอันนี้ โอเคยูมิขอบคุณมากครับ ไม่ห้ามหน่อย ห้ามหน่อยดิ อุ้ย มาแอบดูอะไรตรงนี้ ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็สมัครสมาชิกซ่องสุ่มหลังบ้านดิจะได้ดูทั้งคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกไลฟ์สดเต็มย้อนหลังตอบคอมเมนต์ก่อนใครแถมมีเวิร์กช็อปวาดรูปของบ้านกูเองด้วยอ้าวสมัครยังสมัครเลยสมัครสมัครสมัครจะได้เปิดประตูบ้านให้เอ้าเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นสมัครยังสมัครดิสมัครเร็ว เอ้ากูไปเปิดประตูให้แล้วเนี่ยมึงออกมาได้แล้ว